านน้อง บ้านของ เฮา หอบฝันมาหลังฮาน
หอบฝัน นกให้น้องออกตรงนี้เด้อ
เขียนฝันไว้ข้างฝา
ให้น้องออกตรงมุมนี้แหละ เดี๋ยวมันจะมีบล็อกให้เข้าอยู่ มันจะมีบล็อกให้น้องเดินเข้าอยู่
โหลโหล
ทำเสียงไปอย่างนี้เด้อเสียงไปยังสี่เด้อ เสียงไปนี่จากนี่มานี่
อันนี้พี่เบล ตอนที่ให้นักร้องออก พี่เบลบอกว่าน้องอายออกเลยนะ น้องอายก็จะออกมากลางแล้วค่อยเดินไปใช่ไหมครับ
Yes.
โอเคเหมือนเดิมลูกเดินมาตรงกลางปุ๊บ ก็เดินไป อ๋อเดินเฉียงเลยเฉียงเฉียงเฉียงปุ๊บ อ๋ออีหลานางเฉียงมาเด้อลูก เฉียงมา
เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ยก ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง ยัง
เด็กตาดำดำก่อนมุดม.3จบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พักมีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพำเก็บวุฒิม.3อยากนำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บหาเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ใน วง หอบเอาความฝั น มาจบอยู่หลังหาน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวงทำดีใจ ผมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอรำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บอกคืนว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เลี้ยนลองเลี้ยนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเถื่อมี FC นำเขา หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหาน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวงทำดีใจ ผมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บอกคืนว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เลี้ยนลองเลี้ยนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเถื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลุงเปล่าให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลังหัน
หมุนในก่อน หมุนด้านในก่อน หมุนด้านในก่อน แมนเธอผิด หมุนทางในก่อน จบถือกอยุตะบาหมุนบ่ถือกหมุนทางในก่อนจะหมุนข้างนอก
พี่เบล มีเพลงต่อไหมครับ
อีกรอบ สู สูจักแถวโค้งกับแถวเฉียงบอ โค้งสวยดีมาก
อีหลาซ้อมถาพอเด้ออีพอไปเบิ่งสูตรให้จะเข้ากัน มันสิบ่ได้เสียเวลา
เฉียงเด้อเฉียง แถวเฉียง อีหลาย่างซาซาเด้อลูกย่างซาซา เอาไหมเอาไหมเอาไหม เขาคอกเขาคอกมาไหม มันเริ่มโค้งตั้งแต่บล็อกที่3อะ ตรงเนี้ย แล้วมันก็โค้งไปเลย